ฝาเครื่อง 15BT นะครับ เคฟล่าฝาเครื่องนะครับ by CK การช่าง อยุธยานะครับ เคฟล่าฝาแดงนะครับ ตัวนี้ลูกค้า request นะครับ ต้องการเคฟล่าโทนสีแดงนะครับ เครื่อง 15BT นะครับ ตัวนี้ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ย้ำนะครับ เคฟล่าฝาเครื่องนะครับ ตัวนี้ เป็น ฝาเครื่องโดยตรงเลยนะครับ ไม่ใช่ในส่วนของฝาครอบนะครับ ตัวนี้เป็นฝานะครับ ตัวแท้เลยนะครับ ติดรถนะครับ ลูกค้า request มานะครับ ต้องการในส่วนของเคฟล่าโทนสีแดงนะครับ CK การช่าง อยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ต้องการแบบไหนจัดการให้นะครับ มาสภาพไหนหล่อกลับไปลืมบ้านเลขที่นะครับ ฝาตัวนี้ก็ทำไป น่าจะ 70 ฝาได้นะครับ ก็ เคฟล่าสีสันต่างๆ ก็ แล้วแต่ลูกค้า request มานะครับ เคฟล่าสีบรอนซ์เงิน เคฟล่าสีฟ้า เคฟล่าสีแดง เคฟล่าสีม่วงนะครับ ที่ทำไปก็สีน้ำเงินพวกนี้ครับ ทำไปเยอะนะครับ ถามว่าทนไหมไม่ต้องห่วงครับ ใช้รถพัง กี่รอบก็เคฟล่ายังอยู่นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคฟล่านะครับ สี liner นะครับ ชิ้นส่วนรถยนต์รถจักรยานยนต์ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ ตกแต่งนะครับ ความสวยความงามนะครับ เพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ จัดการให้นะครับ เงาวุ้งวิ่งนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ CK การช่าง อยุธยานะครับ พาชมนะครับ รายละเอียดทุกซอกทุกมุมครับ แยกทำทุกชิ้นนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ เก็บรายละเอียด ให้หมดนะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ทำได้ทุกสีนะครับ ต้องการเคฟล่าโทนสีไหนต้องการหล่อแบบไหนนะครับ จัดการให้นะครับ ประสบการณ์การทำงานกับค่ายรถยนต์นะครับ มากกว่า 20 ปีนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ผู้จัดการ ดูแลการผลิตทุกขั้นตอนนะครับ ลงมือทำเองนะครับ ทั้งถอดทั้งประกอบติดตั้งให้นะครับ หล่อๆโดนๆนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ Facebook YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เพจต่างๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ตามนามบัตรที่ขึ้นให้เลยนะครับ พร้อมเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์โทรติดต่อนะครับ ตามนามบัตรนะครับ ร้านอยู่อยุธยานะครับ นี่ครับทุกซอกทุกมุมนะครับเพียงให้ดูนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ ต้องการหล่อแบบไหนนะครับ ก็หลังจากได้รับของนะครับ ประมาณไม่เกิน 2 วันนะครับ ตัวนี้ส่งคืนลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยู่กทมนะครับ อู่ใหญ่นะครับ ประกอบรถส่งนอกนะครับ ออฟรถ ฝั่งกัมพูชานะครับออฟรถมาเลเซียนะครับ ฝั่งลาวก็ส่งนะครับ ถามว่าทนไหมนะครับ รถออฟรถ แข่งกันสนามดุๆโหดๆก็ทำไปหลายคันแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ สวัสดีครับ